ภูมิระวังหงายท้องนะ
เราทับกระต่ายตาย
ใช่ นี่ดูกระต่ายตัวนี้ดิ ออกมาจากรูนี่พอดออกมาจากท่อนี่ ดูนี่นี่นี่ด้วยออกมาแล้ว
อย่าให้หมดนะ
ไปไหนอ่ะ อ๋อเราไปดูไก่อ่ะเราไปดูไก่ไหนพาไประหว่างรอเอาอาหารก่อน
มีลูกมันเปล่าลูกมัน
ไก่ไอไก่ไก่ โอ้ย เฮ้ยระวังมันติดนะ
โอเคโอเคได้ได้เพื่อน โอ้ยนี่ดูกระต่ายดูดูกระต่าย
มันออกมา
นี่เราห้ามเอานิ้วแหย่ไปนะ เราห้ามเอานิ้วแหย่ไปนะ
โอ้พี่เบสคะพี่เคยถามคนที่เขาเลี้ยงกระต่ายเขาบอกมันจะออกลูกทีละสิบตัว
อืม
อยู่ที่
พอใจอย่าเอานิ้วเข้าไปนะลูก
ขาวแม่มันอ่ะแต่เขาบอกเลยนะ
มีมีกระต่าย
จะออกลูกครั้งละ
ไม่แบ่งใครทั้งนั้นเลย
เออไม่แบ่งใครเลยใช่ไหม
พี่ภูมิ
ภูมิภูมิครับ
พี่ภูมิครับ
เดี๋ยวเขากัดนะลูก
เราไม่เอาหน้าไปแหย่แบบนั้นเหมือนกรงเม่นอีกนะพี่ขวัญ
ทำไมอ่ะ
วันนั้นไปที่ซีคอนมีงานไอ้เต้า
อ๋ออ๋อเออเต้าตอนนี้ก็ยังมีอยู่
นางเอาหน้าไปจู้ตรงกรงเม่นขาว
โอ
คน้แถวนั้นร้องกันใหญ่เลย
โอ้
ตกใจว่าภูมิเอาหน้าไปจู้แล้วเม่นมันกำลังพุ่งเข้ามาเลยอ่ะ
ภูมิ อ๋อ
เออทุกคนแบบร้องกันลั่นกรงเลยอ่ะ
ดูดูตั้งใจฟังกันหมดเลยตั้งใจฟังกันหมดเลย
เพราะอย่างเงี้ยอาถึงบอกว่ามันอันตรายมากเลยพอ
เอาไปให้ได้ลูกไม่เป็นไร ถามก็สิทำอะไรหรอ อ่ะอ่ะเร็วเร็วพี่ขวัญให้ อันนี้เร็วนี่อยู่อยู่ช่วงนี้ ดูดูดู
ใจอย่าไปใกล้นะ
เออเออพอใจให้เป็นพอใจให้เป็น
มันกัดไปทีละชิ้นอ่ะ
อ่าพอใจหล่นเก็บได้ลูก เออ
เก่งมากก็หนูเพิ่มทำนี้ลูกเอามดมันกัด
อืมกัดแล้วหนูจะไปดึงมานะ เออระวังนะฟันมันคมมากระวังโดนมือนะฟันมันคมมากกระต่ายอ่ะ
เอ้าทำไมตัวนี้มันเข้าไป
มันบอกว่าไม่อยากเจอเด็กแล้วไม่อยากเจอเด็กแล้ว
เอ้า
ไปไปไป
ไปเราไปเราไปให้มาแคกันบ้างดีกว่าป่ะ ภูมิไก่กินแครอทเหรอ กินเหรอ
ไก่ที่บ้านภูมิเหรอลูก
ที่บ้านภูมิมีไก่เหรอ
ภูมิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ลืมไปก็ถ่ายด้วยนะ อ๋อนึกว่าที่บ้านมีไก่
มีแค่ปลา
มีแค่ปลาสวาย
ตัวเล็ก
อ๋อมีสวัสดิ์ไม่ตัวเล็กนะ
ๆมันออกไข่มาแล้วมันก็เป็น ปลาสวายอ่ะ
ปลาสวายเอาไข่ นี่ม้าแคระม้าแคระเรามาให้ม้าแคระ
อยากให้กระต่ายอ่ะให้กระต่าย
เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวต้องรอก่อนลูกคนเยอะเขาจำกัดคนเข้าดูดีดีนี่พอหน้าตาเหมือนพอเลย
คนลุก ไก่อยู่แล้ว
เออชอบรูปชอบรูปโอ้โหโอ้โหเขาให้พอรูปด้วยอ่ะ
ทำไมยีราฟไม่ให้รูปอ่ะ
พอหน้าม้าเหมือนใครเลย
หน้าม้าเหมือนพี่เบนเลยอ่ะลองไปยืนข้างกันดิ
มันสั้นไม่กล้าให้
ไม่มีไม่รู้จะผ่านทางไหนดี
อ้าวค่ะจริงๆมันสู้
พอใจเบสเบสเอาหน้ามาใกล้ดิอุ้ยอุ้ย
อื่นด้วยอ่ะ
ดูดิมันดีดคนอื่นนะตัวเนี้ย
ตัวใหญ่สุดไง
ดูดิ
ไม่น่าให้เลย
อ๋อไม่น่าให้เลยใช่ไหมพอสระวังอย่าไปอยู่ใกล้นะ
ที่แกล้งเหมือนพอดเลย
เอ้า ภูมิ
พอใจไม่ให้เพราะมันนิสัยไม่ดีพี่โพ
ใช่ นู่นไงนู้นเขารอภูมิภูมิตัวนั้นน่ารักลูกอย่ามาใกล้ตัวสีดำ
กำลังจะถามพี่โพว่ามันมันทำยังไงพี่ถึงบอกมันนิสัยไม่ดี
มันดิด ดิดข้างหลังเอาห่างดีข้างหลังคนอื่นตัวอื่น
แต่มันดื้อนะ
อ่าแต่ตัวนี้ให้เขาได้นะภูมิเนี่ยดูดิ อืม มันทำไมนะ เอ่อ พอนพอตัวสีดำมาอีกแล้วลูกเธอมานี้มา ตัวเนี้ยตัวนี้ดูดิเดี๋ยวเขาตามเราไปเห็นแล้วเห็นปะ ดูดิดูดิ
ทำตัวนั้นไง
หักคนละครึ่งโอเค ภูมิได้ข้าวกระต่ายแล้วเราไปไปข้าวอาหารกระต่ายกันดีกว่า หมดหมดแต่ค่าอาหาร เราจะงดกินข้าวเที่ยงกันนะ
เราจะกินม้าแทนฮะ
อ้าวภูมิได้ข้าวไปแล้วอ่ะปะปะ พอสข้ามาก่อนลูกให้พ่อไปซื้ออาหารไป เดี๋ยวรออาหารก่อน เดี๋ยวเรารออาหารก่อนนะนู่นพอไปเอาที่อาโฟมก่อนลูกไป ภูมิเขาหนีเราเหรอ อยู่ข้างหลังแม่เหรอ อ๋อแย่งกันเหรอ
แต่ตัวนี้แปลก มันยาก
อ๋อไม่เป็นไรภูมิก็ให้เขาปล่อยให้เขาไปเลยลูก
นี่ไงกันกันตัวนี้กัน
ได้ไหมอ่ะ
จับจับเบาๆนะจับแรงไม่ได้นะ
อืมนี่นิวดูดูเขากินกันใหญ่เลย
หนูชอบตัวที่ขอไปจับตัว
จับดีๆอย่าไปโดนปากมันนะ
วิ่งเลยอ่ะ รู้ได้แล้วว่า แม่พ่อหนูไม่มีกระต่าย
อืม เราให้ตรงนี้ก็พอลูกตรงนี้ก็หลายตัวแล้วเนี่ยให้ไม่หมดละ โอ้ยรูปด้วยเหรอค่อยๆนะ
มาดิลูก
ใจเย็นนะใจเย็น
โอ้ยมันเกมอ่ะ
พอ <laughs> ดูเออเขาไม่หาพอแล้ว มีสกิดมีสกิดให้กินด้วย ตัวนี้เขาน่าจะอิ่มแล้วพอพอต้องมาให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ย แต่ก็เริ่มอิ่มแล้วน่ะ
แล้วทำไมตัวสองตัวไม่แย่
งั้นแบ่งกัน
ดูเหมือนก็ไม่ค่อยจะกินนะ เพราะระวังภูมิระวังทับตัวนั้นนะ
ไปข้างในลูกไปไปข้างใน ไป บุการไปข้างในหนุนแต่ตรงไหน เขาเล่นว่า
มีไหมภูมิ
ไม่มีลองส่งไป
ลองส่องไปเหรอมีไหมพอพอใจ อ่ะไม่มีเหรอเฮ้ยตกใจ
อุ้ยกำลังจะกินมันแล้ว
ให้ปะ เออค่อยๆลูบ
อ้าวทำไมมามันพวกเรา
นี่เราคุยกับกระต่ายเหรอพอส เงียบมากเลยอะ
<laughs>
<laughs> กระต่ายอิ่มแล้วนะ ยัง <laughs> สงสารกระต่ายตัวนี้จัง โดนบังคับ แล้วเราไปให้มามั่งดีกว่ากระต่ายอิ่มหมดแล้วลูก
มันจะไปตัวนู้นดิตัวนู้นอยู่คนเดียว เขาให้กินตัวนี้ก็อิ่มแล้ว
อ่ะพอใจไปให้ตัวนู้นตัวนั้นเขาอยู่คนเดียวเหรอลูก อือฮะ
เอาไม่มีเล็ก
อ๋อพอใจให้เขารู้เรื่องเขาอยู่คนเดียวอ่ะ เนาะ ดูสิ เป็นไงพอใจเขาน่ารักไหม ไหนถามน้าต่อแม่หน่อยสิคะ เขาน่ารักไหม
แบบ
เสียงเสียงยังไง เสียงกับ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 อย่างเงี้ยใช่ไหม อุ้ยดูดิ พอใจด้วย <laughs> ไปเลย นี่ดูดู
กระโดดเลย
ว่าเขามาหาแม่แล้วว่า
ต้องหาให้ให้ใส่รูปไหม
อืมเขาให้แม่ถ่ายรูปเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยพอดดูดิเขาโดดขึ้นไปข้างบน
เขาจะกินหญ้าไง
อ๋อ
มาดิ
พอไม่ทำเขางั้นลูก นี่พอใจเขาให้นะ ทำไม มองหน้าเขาเหรอ ทำไมอุ้ยอุ้ยเขามาหาแม่แล้ว ภูมิเขาขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้ครับสิภูมิไม่รู้ครับ
ภูมิใครอยู่ข้างหลังอ่ะใครแอบมองอยู่ข้างหลังอะภูมิ <laughs> หมอเนี่ยเขารออ่ะรอให้ภูมิไม่เอาให้อาหารให้เขากิน ภูมิระวังหงายท้องนะ
ไปทับกระต่ายตาย
ใช่นี่ดูกระต่ายตัวนี้ดิออกมาจากรูนี่พอดออกมาจากท่อนี่ดูนี่นี่นี่ด้วยออกมาแล้ว
อย่าให้หมดนะ จับกูเหรอเนี่ย จับเมื่อกี้มันเหมือนกับเมื่อกี้มันเหมือนจะจับ
ไม่ใช่เขาแค่กระโดดมา อะไรนะ ภูมิมาไปดึงเขาแหละ มันไม่ได้หักคนละครึ่งหรอก
เมื่อกี้มันหายท้องเลยตอนเนี้ย
เหรอ เดี๋ยวดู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 น่ารักเนาะ
มันกำลังจะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
กัดมันกัด
ภูมิเกือบแล้ว
มองไม่เห็น
แม่ถึงบอกไง
น่ารักไหมพอส ทำไมอะภูมิ
กระต่ายนะ
พอให้มามั่งเหอะกระต่ายอิ่มแล้ว
โอ้ยแล้วถ้าตัวดำมาแอบมอง
ก็ได้งอนเราก็ให้ตัวอื่นไงตัวดำเราไม่นี่แล้วพอไม่ชอบตัวสีดำ
ไหนจัดการให้
พอเนอะเขาออกมาจากท่อแล้ว
โอ้ยเลย แล้วมันก็
ดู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 
โอ้ยแล้วมันก็จิ้ม
อะไรนะ
เวลามันนอนอ่ะลูก
ระวังระวังนะภูมิเดี๋ยวเหยียบกระต่ายลูกแบนเลยนะ
พอด
ภูมิภูมิ อยู่ในท่อดูอยู่อยู่อยู่ในท่ออยู่ในท่อเห็นเปล่า
แล้ว
ทิชชู่เปียก แล้วรอไปให้มากินมั้งเหอะ มาอยากกินอ่ะพอใจ นี่ดูดาวหนึ่งน่ะเห็นไหมเห็นไหม น้องน้อยน้องกลัววะ ไป ไปล้างมือกันปะพอด หมดยัง เร็วเราจะไปที่อื่นแล้วนะ ไปเร็ว พอดไปเร็วไปให้มาลูกไปเนี่ยเราจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารม้ากันเร็วเนี่ยม้าลอยเลย ตัวสีดำมาอีกแล้วพอใจ เออตัวสีดำมาอีกแล้วอ่ะมาแย่งอ่ะ ไปไปพอใจแล้ว พอแล้วไปงั้นเราไปที่อื่นต่อปะ พอไปแล้วเราไปให้ที่อื่นกันแล้วไปเลยเราไปให้ที่อื่นกันต่อแล้วไปที่อื่นต่อเร็วมีอีกเยอะเลย โอเคให้ไปเถอะเออใช่